ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
ได้เวลาปรับลดความห่างสร้างความเข้าใจกับรายการหัวใจใกล้กันค่ะ การขยับหัวใจให้ใกล้กันเนี่ยนอกจากจะเริ่มต้นที่บ้านแล้วนะคะ เราต้องให้ความรักความเข้าใจต่อไปยังชุมชน เพื่อให้เกิดการสร้างพลังที่สร้างสรรค์อย่างแท้จริงค่ะ เช่นเดียวกับการดูแลลูกรักของเรานะคะ ถ้าเราอยู่บ้านไปด้วยดูแลลูกไปด้วยก็ไม่ต้องห่วงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน ใครจะดูแลลูกของเราได้ดีเท่ากับตัวคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ และจะดีแค่ไหนคะ ถ้าสถานที่ทำงานของเรามีพื้นที่เล็กๆ ให้ลูกได้อยู่ในสายตาของเรา เราก็สามารถทำงานไปด้วยดูแลลูกไปด้วยไงคะ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด
ความมหัศจรรย์จากความรักความเข้าใจ
คอคน
เปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็น
จอจาน
พื้นที่สร้างสรรค์
นี่ไงนี่ไงงู งูมันอยู่ในปาก เอองูมันอยู่ในกระดาษนี่แหละลูก
คนอื่นเขาทำจิวเวลรี่หมดเป็นช่างเงินช่างทองยายทำอะไร
เลี้ยงเด็กอย่างเดียว <laughs> เลี้ยงเด็กนี่แหละ
เลี้ยงมากี่ปีแล้ว
เลี้ยงเปิดศูนย์มาสิบแปดปี
รถไฟกระฉุกกระฉักเร็วใครจะไปรถไฟกับยายเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เก่งน้องชัดเจนเก่งนะลูกเนาะ อืมอ่าหลับหลับแข่งกันลูกหลับแข่งกันน้องเมย์ก็เก่ง
เลี้ยงเด็กมากี่คนละประมาณ
พันกว่าคนนะคะถ้ารวมหมดแหละ ตั้งแต่รุ่นแรกอะจนเขาจบปริญญาจบเป็นนั่นกันหมด แบบไม่ใช่ถือว่าเป็นคนอื่นนะถือเป็นหลานอย่างเงี้ยใครมาก็เออลูกหลานของเราเองอย่างเงี้ยมันถึงได้อยู่แบบ ความผูกพันเป็นครอบครัวไปเลย
อ้าวนอนนอนลูกนอนถ้าลูกไม่หลับแล้วคุณแม่ห้ามกลับนะถ้าไม่ถ้ากลับจะเกิดนอนก่อนเลย ย่า <laughs> เดี๋ยวยายโทรลางานให้
โรงเลี้ยงลูกพนักงานเนี่ยซึ่งมันมีมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่นะฮะเราก็มีมาตลอดนะฮะ จิวเวลรี่เนี่ยมันเป็นพื้นฐานมาจากอุตสาหกรรมครอบครัวถึงยังไงยังไง เราก็จะต้องมี เหตุผลก็เพราะว่า ธุรกิจเราจะทำตัวกลม กิ้งไปตามสถานการณ์ยังไงนะแต่ข้างในยังสี่เหลี่ยมอยู่นะ ข้างในก็ยังยึดหลักการของครอบครัวอยู่ ตื่นแต่เช้าขึ้นมาก็อุ้มลูกอาบน้ำแต่งตัวมาที่นี่ที่นี่ก็นะอาหารพร้อมตอนเที่ยงก็สามารถที่จะไปร่วมทานข้าว กับลูกของตัวเองได้แม้กระทั่งถึงตอนเย็นเด็กที่จากศูนย์ทุกวันนี้ ก็กลับมารอพ่อรอแม่อยู่ตอนเย็น
มามาหายายลูกมาเร็ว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 เอาคนไหนเก่งสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับสวัสดีค่ะกันก่อนเร็ว
โอ้โห สวัสดีแล้วอ่ะ
อ้าวคนไหนสวัสดีครับ
เออแล้วคนนี้ใครคะ
วันนี้ใครลูกใคร
ยายเกิดดุไหม
ยายเกิดดุเปล่า คนไหนดื้อยายเกิดดุอยู่แล้วถ้าคนไหนไม่ดื้อยายเกิดก็ไม่ทำโทษ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายกันดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนละ สวัสดี เก่ง
เลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาต้องไปอ่ะจากเราเงี้ยรู้สึกแบบคิดถึงไหม
ไม่ว่าคิดถึงนะร้องไห้ พูดมาจากแล้วมันน้ำตาไหล
เดี๋ยวกลับมา
เนี่ย
เดี๋ยวกลับมาแล้ว
ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอนขอละครให้น้องข้าดูขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิดเลี้ยงตัวข้าเอง
เหรอ
ลูกเนี่ยมีมีอายุประมาณหกขวบกับห้าขวบแล้วในนี้มีใครอยู่ประมาณนั้นไหม <laughs> ก็เราเอามานั่งเล่าให้กันฟังว่า ลูกคนนู้นมีจุดเด่นตรงนี้ลูกคนนี้มีจุดเด่นตรงนั้นตรงนี้จุดด้อยอะไรเงี้ยเอามารวมๆกันแล้วก็ช่วยกันช่วยกันคิดว่าเราจะทำยังไงกับลูกของพวกเราอ่ะให้แบบว่าถูกใจพ่อแม่ วิธีเลือกของเล่นให้ลูกนะคะ คืออย่างบ้านสองแล้วเงี้ยให้เขาบวกเลขอย่างเงี้ยเขาจะชอบนะสองอันบวกห้าอันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาตอบถูกก็มีรางวัลให้นิดนึงหอมแก้มทีนึงเงี้ยโอ้โหแต่เขาก็จะอยากจะเล่นมากเลย
มีลูกกี่คนคะ
มีสองคนค่ะ
มีสองคน
คนเล็กมาตั้งแต่แปดเดือนจ้ะ แปดเดือนตอนนี้ก็ขวบหนึ่งเดือน
บ๊ายบายยายบ๊ายบายบ๊ายบายยายกันเร็วยิ้มหวานกันยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน นะลูกยิ้ม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวกินข้าวนะลูกเวลาลูกเราไม่สบายเนี่ยเขาก็จะโทรแจ้งไปที่แผนกเลยค่ะแผนกที่ทำงานนะคะ ตอนแรกเขาก็จะเช็ดตัวให้คนเลี้ยงค่ะ แต่เขาจะโทรมาบอกก่อนว่าลูกไม่สบาย
ถ้าไปเลี้ยงที่อื่นนี่แพงใช่ไหมคะ
แพงจ้ะโอ้เดือนหนึ่งก็ประมาณ สามพัน กว่า เลี้ยงนี่คุ้มเลย ก็ดีนะเลี้ยงนี่ ดีคิดว่าดี
ชื่อแต่ค่ะ อายุยี่สิบ <laughs> ลูกได้สองขวบแล้วค่ะ
ตอนที่มีลูกเนี่ยหนักใจไหม
ก็หนักใจค่ะ คิดว่าจะเลี้ยงเขาได้หรือเปล่า เพราะเรายังเด็ก
อืม
ตอนท้องเขาก็สิบแปดสิบเก้า
อืมเราลูกเนี่ยเอาเข้ามาเลี้ยงที่นี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
แปดเดือนค่ะ ก็มาหัดเดินที่เนี่ยค่ะ หัดเดินรู้จักหยิบนมกินเองช่วยเหลือตัวเอง เอาผ้าเองอะไรเงี้ย หยิบเขาจะหยิบเอง ดีขึ้นค่ะ
ตอนยังยังไม่ได้กันเนี่ยนะ ก็อยู่ข้างบนอยู่ชั้นสี่พอมาจีบกันได้กันก็เขาก็ให้แยกเป็นห้องครอบครัว พอเราถึงช่วง วัยที่จะต้องมีครอบครัวแล้วแล้วก็ เหมือนว่ามันมันพร้อมอ่ะ ที่เราจะ ต้องดูแลครอบครัวเรา เลี้ยงที่ศูนย์ ตั้งแต่ทีแรกที่เอามานะ ผมพอใจมากเลยเพราะว่า เขาเลี้ยงเด็กมาหลายรุ่นแล้วไงหลายรุ่นแล้วแล้วก็โต บางคนก็อยู่กับพ่อแม่จนทำงานอยู่ที่นี่มันทำให้ สามารถเลี้ยงดูลูกพร้อมกับการทำงานไปด้วย
คุณภาพของแพนด้าไม่ใช่คุณภาพสินค้าอย่างเดียวแต่คุณภาพชีวิตเราเน้นมากเราเน้นคุณภาพชีวิตของผู้บริหารพนักงานทุกคน
และลูกหลาน
และเข้าไปถึงลูกหลานอยู่แล้ว เพราะมันชีวิตมันผูกพันกันหมด
พี่ทำงานในแพนด้ามากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เนาะคิดจะย้ายไหม
ไม่ค่ะ อยู่นี่ดีค่ะ
ดีไงอะ
ก็ดีทุกอย่าง การงานอะไรเงี้ย หัวหน้าก็ดี อะไรก็ดีหมดค่ะ เลี้ยงลูกให้เช้าก็ได้เห็นกัน
รักที่นี่ไหมคะ
ก็รักค่ะ ก็อยู่มาสิบกว่าปี
อยากย้ายที่ทำงานไหม
ถ้าย้ายแล้วเขาจะอยู่กับใคร <laughs> ไม่มีใครดูแลเขาค่ะ คงจะอยู่ที่นี่ มีคนดูแลเขา
เหมือนแบบครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็เอาลูกมาเลี้ยงนี่ พอเย็นมาเราทำโอเขาก็ดูให้
กลางวันก็เห็นกัน เย็นก็เห็นกัน เลิกโอก็ยังเห็นกันอะไรเงี้ย เหมือนบ้าน หลังหนึ่งอะ
ชีวิตก็น่าจะ happy นะ ดีกว่าลูกอยู่โน่นอยู่กับยาย
happy นี่มันแปลว่าอะไร
มันมันมีความสุขอยู่ภายใน <laughs> ภายในเนี่ย
ตัวตนของเราเนี่ยคือการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และแบ่งปันประโยชน์ร่วมกัน
แค่เพียงเปิดใจ
นั้นที่นี่รักพนักงานทุกคน นะพนักงานทุกคนเป็นพนักงานที่มีค่าของแพนด้า
เปิดใจเรียนรู้ความต่า ง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
หากความรักความเข้าใจเติมเต็มกันได้นะคะตั้งแต่ที่บ้านที่โรงเรียนที่ชุมชนแม้กระทั่งที่ทำงานดิฉันเชื่อค่ะว่าปัญหาก็ย่อมคลี่คลายและแก้ไขได้เสมอ ก็ต้องขอชื่นชมนะคะนโยบายของบริษัทค่ะที่เห็นความสำคัญของครอบครัวแล้วก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆทุกคนจากห้องเรียนพ่อแม่นะคะที่บริษัท Panda Jewelry จำกัดมหาชนนะคะที่ได้เป็นแรงบันดาลใจให้บริษัทอื่นๆได้สร้างพื้นที่สร้างสรรค์กันต่อไปหากคุณผู้ชมเห็นพื้นที่ไหนชุมชนไหนมีกิจกรรมดีๆมีสิ่งสร้างสรรค์ดีๆก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะคะที่รายการหัวใจใกล้กันอีเมลของเรา heart at thai p b s dot o r dot t h หรือโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง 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 สาม ค่ะ เราอยากเห็นชุมชนสร้างสรรค์ครอบครัวมีรอยยิ้มและมีความเข้าใจเริ่มต้นกันได้ที่หัวใจใกล้กันสวัสดีค่ะ
ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน